ใครติดขัดเรื่องการเงินนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ปลดล็อกจิตใต้สำนึกไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน อ่า ในมือครูจิ๊บนี่คืออะไรคะ แบงค์ยี่สิบค่ะทุกคน อ่า นี่นะคะ แบงค์ยี่สิบค่ะ หนึ่งปึ้งค่ะแบบนี้ค่ะ นะคะ แบงค์ยี่สิบในมือเนี่ย สองพัน บาทค่ะ แวบแรกที่คุณเห็นน่ะ คุณรู้สึกแบบไหน ก็แบงค์ยี่สิบอะ หรือ ว้าว เยอะจังเลย อ่า แวบแรกคุณรู้สึกแบบไหนคะ เขียนไว้เลยนะคะ เขียนจดไว้เลยความรู้สึกแรกของคุณเป็นแบบไหน อ่า แบงค์ยี่สิบเนาะ อ่า กับอันนี้ ว้าว สองพัน หรือเฉยเฉย อ่า ดีๆนะ คือคุณอ่ะต้องปลดล็อกตัวคุณเองก่อน ต้องปลดล็อกความรู้สึกคุณเองก่อนว่า รู้สึกแบบไหนกับเงิน อ่า เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่มันบล็อก สิ่งที่มันไม่ดึงดูดเงินเข้ามา คือความรู้สึกที่คุณมีกับเงิน วันเนี้ยคุณมีความรู้สึกแบบไหนกับเงิน อ่า ค่อย ค่อย ค่อยเป็น ค่อยๆไปนะคะ ว้าว หรือ ก็แค่ยี่สิบอะ โอ้ฉันอยากได้อันนี้มากกว่า ว้าว อ่า บางคนก็เฉยๆ ยังไม่ปลดล็อก อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ ซองเหมือนกันค่ะ อ่า ซองเหมือนกันค่ะ อันนี้ซองสีขาว อันนี้ซองสีแดง แต่ทำไมให้ความรู้สึกที่ต่างกัน เออ ทำไมให้ความรู้สึกที่ต่างกันน่ะ เป็นคุณ คุณอยากได้ซองสีไหน สีนี้ ใช่ไม่ใช่คะ อ่า เก็บไว้ก่อน ไปดูอันนี้ต่อ อ่า ถ้าครูบอกว่าครูมีอั่งเปาสองใบอะค่ะ ทุกคนมีสองซองให้ทุกคนนะคะ อั่งเปาใบแรกแจกไปแล้ว แล้วคุณเปิดดู ปรากฏว่า ว่าแบงค์ยี่สิบ หรือคุณเปิดมาได้แล้วเจอแบงค์ยี่สิบ โห ดีใจอะได้เงินยี่สิบ ความรู้สึกไหนคะ ที่คุณส่งออกไป หรือ อุ๊ย เปิดได้แบงค์ร้อย ดีใจอะ ฉันดีใจจังเลย ได้เงินร้อยบาท อื้อหือ ทำไมไม่เป็นแบงค์พัน โห ได้แค่ยี่สิบเองเหรอ ทำไมคนอื่นได้ตั้งแบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย ทำไมฉันได้แค่ยี่สิบบาทอะ เออ ยัง ยัง ยังมีอีก ยังมีอีก ความรู้สึกไหนคะ ที่คุณส่งผลต่อเงิน อ่า แบงค์ยี่สิบนะ กับเหรียญ รู้สึกแบบไหนคะ เวลาที่คุณได้รับเงินทอนกลับมา เก็บเก็บรีบๆยัดใส่กระเป๋าไปซะเหรียญ ความรู้สึกแบบไหนคะ รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้ตังทอนเป็นแบงค์มากกว่า ฉันไม่ได้อยากได้เหรียญ แต่มูลค่าเท่ากันใช่ไหมคะ แต่มูลค่าเท่ากัน ยี่สิบ บาทเหมือนกันน่ะ เออ สองพัน เหมือนกันน่ะ ใช่ สองพัน เหมือนกัน ใช่ไม่ใช่คะ วันเนี้ย ที่วันเนี้ยคุณมีนิสัยติดติดขัดขัด เงินไม่พอใช้ คุณต้องไป คอนเน็กกับเงินที่คุณมีอยู่ เออ ต้องปลดล็อกจิตใต้สำนึกของคุณที่มีนิสัยขับไล่สายส่งเงินของคุณออกไปนะคะ ก็ครูเปิดคอร์สใหม่สุดๆเลยค่ะนะคะ ใหม่สดๆเลยนะคะสำหรับคนที่กล้าที่จะจ่ายเงินให้กับตัวเองค่ะ ซึ่งครูสอนในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ค่ะ ราคา สี่ร้อยสี่สิบแปด บาทค่ะ เหลืออีก หก ท่านเท่านั้นนะคะ ให้สิทธิ์ สิบ ท่านค่ะ ลงทะเบียนมาแล้ว สี่ ท่านด้วยกันนะคะ ก็อีก หก สิทธิ์นะคะ ใครที่กล้าจ่ายให้ตัวเองนะคะ ก็ไปเจอกันในคอร์สราคานี้ค่ะ ซึ่งคอร์สนี้บอกเลยว่าน้ำตาแตกกันทุกคนแน่ เพราะไม่ใช่ว่าคุณดุหรือว่าว่านะ ที่น้ำตาไหลอ่ะ เพราะว่าคุณอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณทำสิ่งนี้กับเงินของคุณ เป็นจุดที่พีคสุดๆนะคะ ก็ไปเจอกันในคอร์สค่ะ ถ้าไม่อยากมีนิสัยที่ไล่เงินออกไป อยากมีนิสัยที่จะดึงดูดเงินกลับเข้ามาง่ายๆ คุณต้องเคลียร์ท่อพลังงานนะคะ แล้วก็เปิดท่อพลังเงิน ให้เงินไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางค่ะ นะคะ ไปเจอกันในคอร์สค่ะ